สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะแม่ค้าก็มีมีดสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ วันนี้นะคะ วันอะไรวันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 15 ธันวาคมเนาะก็ ครึ่งเดือนแล้วค่ะ ผ่านไปครึ่งเดือนนะคะ เหลืออีก 10 กว่าวันนะคะ ก็ปีใหม่กันแล้วเนาะ ก็วันนี้ก็แม่ค้าก็ยังมีมีดนะคะ ชุดนี้นะคะเขาเป็นชุดใหม่นะคะที่ เป็นเล่มใหม่ทั้งหมดเลยเนาะ วันนี้จะเป็นทรงแลมโบ้นะคะปารังแล้วก็ camp นะคะ ชุดนี้เป็นของเหล็กรางรถไฟค่ะ เป็นมีดฟันไม้นะคะ เข้าครัวทำครัวได้นะคะ เพราะว่า แลมโบ้วันนี้เนาะเขาเป็นแลมโบ้เล่มเล็กค่ะแลมโบ้ที่เล่มไม่ยาวมากนะคะ เข้าครัวได้ค่ะฟันไม้ได้นะคะ เล่มกระทัดรัด ไม่ใหญ่มากนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ถามหาเล่มเล็ก ๆนะคะ เพราะว่าปกติแลมโบ้ไหมคะก็จะทำเล่มยาวเนาะเล่มยาวบ้าง พอมีเล่มยาวลูกค้าจะถามหาเล่มสั้นกันนะคะ <laughs> วันนี้ก็มีมาเล่มสั้นค่ะ เล่มสั้นก็4-5เล่มนะมาดูแลมโบ้เล่มที่หนึ่งค่ะ แม่ค้าจะไล่ตั้งแต่แลมโบ้เล่มสั้นสุดไปเนาะ แลมโบ้เล่มที่หนึ่งเหล็กรางรถไฟนะคะ มาดูเล่มแรกค่ะ แลมโบ้เล่มนี้นะคะ ปลายตัดแบบนี้ค่ะ หลังแอ่นนิดๆนะคะ กว้าง 2.3 ค่ะ ยาว 9.4 สันโคน 6.5 มีน้ำหนัก 600 กรัมค่ะ ด้ามจับเนี่ยไม้ประดู่ 7 นิ้วนะคะ คอเหล็กค่ะ ชุดเหล็กรางรถไฟนะคะ ทั้งหมดเลยเนาะ10 เล่ม แลมโบ้เล่มนี้จะเป็นเล่มที่สั้นสุดค่ะ น่ารักมากนะคะ ว่าเล่มเขาไม่ถึง 10 นิ้วเนาะเล่มสั้นๆแบบนี้ฟันไม้ได้นะคะ แล้วก็เข้าครัวได้เหมาะเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่หนักนะคะ600 กรัมนะคะ ทุกเล่ม ช่างเขา test ฟันไม้เนื้อแข็งให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องคมเนาะ เล่มนี้ค่ะ เล่มแรกนะคะ ต่อไปแลมโบ้เล่มที่สอง แลมโบ้เล่มที่สองเล่มนี้ค่ะ หลังไม่แอนมากนะคะ ปลายของเขาจะมนๆนิดนึงค่ะ กว้าง 2.3 ยาว 9.4 สันโคน 7 มิลค่ะ เล่มนี้น้ำหนัก 650 กรัม แลมโบ้แบบนี้ถ้าเขาเล่มไม่ใหญ่มากก็จะเหมาะกับการทำครัวนะคะ ใช้แล่หั่นซอยลาบได้นะคะ สับกระดูกได้เนาะเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างดีค่ะ ไม่หนักไม่เบานะคะ น้ำหนัก 600 650 ประมาณนี้เนาะ เล่มสั้นๆกระทัดรัดนะ เพราะว่าส่วนมากแลมโบ้อะเขาจะเล่มยาวเนาะเล่มยาว12 13 นิ้วประมาณนี้เนาะที่เขาเน้นฟันไม้นะคะ ถ้า ขนาดนี้ค่ะทำครัวได้เหมาะเลยค่ะ แม่ค้าให้แลมโบ้ชุดนี้นะ เล่ม1ถึงเล่ม5นะคะ ก็อยู่ที่เล่มละ650 บาทค่ะ แถมฝักให้ทุกเล่มจัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ ต่อไปแลมโบ้เล่มที่3เล่มนี้หลังค่อนข้างตรงนะคะ ปลายเฉียงนิดนึงค่ะ กว้าง 2.4 ยาว 9.5 สันโคน 7 มิล น้ำหนัก 600 กรัม ด้ามจับชุดนี้ 7 นิ้วนะคะ เท่ากันหมดเลยค่ะ คอเหล็กเนาะ ก็มี 600 650 กรัมนะคะ ก็คละๆกันไปค่ะ หนักน้ำหนักดีมากเลยอ่ะประมาณ600กรัมนะคะ เวลาเราเข้าครัวทำครัวสับกระดูกแบบนี้เนาะก็ไม่หนักแขนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้ำหนักขนาดนี้ค่ะ600 650ก็จะทำครัวได้ดีค่ะเล่มที่3ค่ะชุดนี้สวยนะไหมคะบอกเลยว่าชุดนี้สวยน่ารักด้วยเล่มสั้นๆนะคะ3ไปละเล่ม4แลมโบ้เล่ม4เล่มนี้ค่ะปลายของเขาจะมนๆนิดนึงค่ะกว้าง 2.4 ยาว 9.6 สันโคน 8.5 มิล น้ำหนัก650กรัมค่ะเล่มนี้นะสันค่อนข้างใหญ่ค่ะ800เท่าไหร่ล่ะ 8.5 มิลนะคะด้ามจับเนี่ยไม้ประดู่คอเหล็กเท่ากันหมดค่ะ7 นิ้ว ชุดนี้น้ำหนักค่อนข้างดีนะแม่คะเลือกไซส์ที่มันใกล้เคียงกันมาให้นะคะ ราคาเท่ากันค่ะเล่ม1ถึงเล่ม5นะคะ650 บาทเนาะ ต่อไปเล่มที่5อุ้ยเล่มนี้ก็สวย เล่มนี้หลังแอ่นนิดนึงค่ะปลายของเขาจะมนๆนิดนึงนะคะกว้าง 2.3 ยาว 10.4 สันโคน 6.5 มิลน้ำหนัก600 กรัมค่ะเล่ม1ถึงเล่ม5นะแม่ค้าให้ราคาเบาๆเลยค่ะ650 บาทนะคะแถมฝักให้ด้วยจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ชุดนี้ชุดเหล็กรางรถไฟนะคะ คมกริบแบบนี้ทุกเล่มค่ะ เทสฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะคมเนี่ยหวานเจี๊ยบไม่มีปัญหาเรื่องคมอ่อนคมแตกนะคะ ต่อไปเล่มโบเล่มที่6เล่มนี้เขาจะเป็นเล่มยาว หลังแอ่นนิดๆค่ะปลายเฉียงนิดนึงนะคะกว้าง 2.2 ยาว 11 นิ้วสันโคน 7 มิลเล่มนี้น้ำหนัก700 กรัมนะคะ เล่มนี้ก็สวยเล่มแบบใบเขาไม่กว้างมากเนาะแต่น้ำหนักค่อนข้างหนักนะคะ700 กรัมเนี่ย หนักเลยอะ 700 กรัมนะคะเล่มนี้นะคะ750 บาทค่ะสำหรับเล่ม6เนาะเล่ม6เล่ม6จะเป็นเล่มเดียวนะคะที่น้ำหนักเยอะกว่าเพื่อนนะคะแล้วก็ ราคา750 บาทค่ะ1ถึง5 650 บาทนะคะเล่ม6 750 บาทค่ะต่อไปเล่มที่7เขาจะเป็นปลาลังฟันไม้นะคะกว้าง 2.2 ยาว 12 นิ้วสันโคน 8.5 มีน้ำหนัก700 กรัม ด้ามจับ7 นิ้วค่ะ7 นิ้วคอเหล็กนะคะ ปลาลังถ้าเล่มไหนเขายาวๆเนาะ13 นิ้ว13 นิ้วกว่าๆไหมคะจะใส่ด้ามประมาณ9 นิ้วให้นะคะ แต่ชุดเนี้ยเขาไม่ยาวมากอะเนาะ12 นิ้ว ด้ามของเขา7 นิ้วนะคะ ปลาลังเล่มนี้ค่ะ750 บาทนะคะ หนักมากเลยอ่ะ700 กรัมเนี่ย ต่อไปเล่ม8เล่ม8ของเขาจะเป็น camp ค่ะเป็น camp หลังตรงแบบนี้ค่ะกว้าง 2.1 ยาว 12.7 สันโคน 8 มิล น้ำหนัก700 กรัมเป็นทรง camp นะคะก็สวยมากปลายแหลมๆเนาะ ด้ามจับโอ้ย700 กรัมทำไมมันหนักจังเลยอ่ะ ทุกที700 กรัมก็ไม่เท่าไหร่นะหรือว่าแม่ค้าไม่มีแรงยก ไม่มีแรงยกมีดหรือยังไง มีความรู้สึกว่า700กรัมวันนี้รู้สึกว่าหนักมาก เล่มนี้สวยมากค่ะ เป็นทรง camp นะคะ800 บาทค่ะสำหรับ camp นะคะ ต่อไปเล่ม9 camp เล่ม9นะคะ กว้าง 2.2 ค่ะ ยาว 13.4 ยาวมากเล่มเนี้ย สันโคน 8 มิลน้ำหนัก 700 กรัมค่ะ แคมป์เขามี2เล่มเนาะเล่ม8เล่ม9นะคะ ความยาวก็อยู่ที่ 12 นิ้วถึง 13 นิ้วกว่าๆนะคะ น้ำหนักเท่ากันค่ะ 700 กรัม แต่เล่มนี้รู้สึกว่ายาว 13.4 นะคะ เป็นแคมป์ฟันไม้เนาะ เล่ม8เล่ม9เล่ม10 3เล่มสุดท้ายเขาน้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็เล่มใหญ่ค่ะไม่คะราคาเล่มละ800 บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่10เล่มสุดท้ายจะเป็นทรงอีเน็บ เป็นเหน็บที่ไม่เหน็บจ๋าเท่าไหร่นะคะ ท้องหย่อนนิดๆค่ะ แล้วก็ หลังโก่งนิดๆเนาะกว้าง 2.3 ยาว 13.2 สันโคน 7 มิลน้ำหนัก 700 กรัม เป็นมีดเหน็บนะคะ เป็นทรงเหน็บเหนือเนาะมีเล่มเดียวนะคะ มีดเหน็บชุดเนี้ย890นะคะ800 บาทค่ะ แล้วก็เล่ม6เล่ม7เนาะ750 บาทนะคะ1ถึง5 650 บาทค่ะ ชุดนี้เนาะเป็นชุดของเหล็กรางรถไฟนะคะ ก็เทสฟันไม้เนื้อแข็งให้เรียบร้อยไม่มีปัญหาเรื่องคมอะไรนะคะ แล้วก็แถมฝัก PVC ให้ทุกเล่มจัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วแต่พี่ๆสะดวกทางไหนแจ้งไหมคะได้เนาะ สนใจโทรนะคะ 062-950-7582 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์เนาะจะได้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งค่ะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ